อันนี้เรียกว่าเป็นอะไร PX ป่ะ
PX ครับ PX
PX 125 อ๋อ 150แล้วทำไมมันถึงมีงานจะเรียกงานอะไรเนี่ย
150 ครับ เป็นเทคนิค ลงรักปิดทองแบบโบราณเลยครับ
สวยมากนะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าลายเส้นของเขาเนี่ยแบบว่าคมกริบเลย
จะไม่เป็นลายสัตว์แล้วครับก็จะทำเป็นตัวพระกับยักษ์คู่กันครับ
ใช่ เทอร์โบบ้าง
เทอร์โบยักษ์
โอ้โหเฟี้ยวมากงานนี้
มียักษ์ด้วย
มียักษ์ด้วย
ยักษ์ครับ
ดูโชว์ยักษ์ก่อน
เทอร์โบยักษ์เลย
โชว์ยักษ์ สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่าที่นี่มีอะไรหลายๆอย่างที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบไม่เห็นกันนะครับวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูอีกแล้วนะครับก็ถือว่ามาเที่ยวเชียงใหม่น่าจะเรียกว่าบ่อยมากนะครับที่นี่คือที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าบ้านของคลิปวันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในป่านะครับผมไม่เชื่อว่าป่ายังไงเดี๋ยวเดินตามเข้ามาดูแล้วกันนะครับเนี่ยครับประตูก็เปิดออกมาแง้มๆมาแล้วก็มีแต่ทุ่งป่าแบบนี้นะครับ คือผม confirm เลยว่าถ้าเกิดว่า คุณไม่มีการปักแผนที่คุณจะมาไม่ถูกแน่นอนนะครับแต่ว่าของเขาเด็ดจริงผมก็เลยต้องมาอ่ะเดินตามมาเลยมะ นี่ฮะนี่บ้านนะฮะโอ้โหดูฮะอย่างกับแบบว่าอาสมฤาษีนะฮะเนี่ยฮะเดินทางมาแล้วเดินทางมาเนี่ยทำงานอยู่ดังต่อกันโป๊ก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 อยู่ได้เลย อ่ะสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับพี่จอน
สวัสดีครับผม
โอ้โห
เชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญหน่อย นี่เดี๋ยวสดๆมาไกลครับมาไกล
มาไกลเลยครับ
มาจากไหนวะ <laughs> ขออนุญาตใส่ไมค์แป๊บหนึ่ง
อ๋อครับ
ฮึบโอเคครับผม
ครับ
เริ่มต้นก่อนเลยแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักก่อน
สวัสดีครับชื่อเวสนะครับเพื่อนๆเรียกว่าเวสเลสครับ
เวทเลสนะฮะอ๋อ
เวสเลสตามชื่อของ Facebook ครับ
โอเค เวทอยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
เป็นคนเชียงใหม่แต่เกิดเลย
เป็นคนเชียงใหม่ครับแล้วก็เมื่อก่อนทำงานสักอยู่ ไป
เป็นคนทำงานสัก
สักใช่ครับ
เป็นช่างสักว่างั้นดีกว่าเป็นแนวไหน
ช่างสักใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวไทยครับ
แนวไทยแนวกนกแนวลายเส้นอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบลายไทย ใช่ครับ
ก็คือแบบว่าเป็นแบบแนวแบบคมๆกริบกริบวิจิตร
ใช่ครับเน้นเหมือนด้วย เน้นเหมือน
เน้น realistic ด้วย
ใช่ครับ
อย่างนั้นอย่างเงี้ยแบบเมียพี่อย่างเงี้ย
ได้
ได้เลยเหรออ้าวอย่างงั้นเดี๋ยวหาเมียใหม่ก็ทำใหม่แม่งเลยล้อเล่นนะฮะ
ได้ครับ <laughs> โอ้โหไม่ไหวครับ
คือเป็นช่างสักมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ยังสักอยู่ครับยังสักอยู่
ยังสักอยู่ทำอยู่ที่ไหน
ทำอยู่ที่มีร้านครับ
มีร้านเลยในเมืองเหรอครับหรือที่ไหน
ใช่ครับ อาหางดงนี่แหละครับ
อ๋อหางดงบอกไปก่อนเผื่อว่าคนจะตามผลงานเพราะว่าเราก็จะขึ้นงานรูปให้ดูอยู่เนี่ย
ที่หางดงครับ อ๋อได้ครับ ติดต่อได้มาทางเฟซบุ๊กนะครับเวสเลสกิจจาชัยชนะ
Facebook โอเค
ครับ
อ่ะมาคุยกันต่อเมื่อกี้คือพูดถึงเรื่องของงานสักแต่ว่างานที่พี่พาเพื่อนๆมาดูกันเนี่ยไม่ใช่งานสักแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานศิลปะใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ อืมครับ
เพราะว่าที่ไปเหลือบเห็นก็คือ ท่านหลังเราเลยครับ ติ๊งตอง มันคือตะแก๊งตระกูลเวสป้าโบราณ
ใช่ครับเพราะว่า
เวสป้าสองจังหวะ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนคือพ่อจะขี่เวสป้าตั้งแต่ผมเกิดมาเลย
อ๋อตั้งแต่คุณรุ่นพ่อเลยเพราะจริงๆที่เชียงใหม่เนี่ยแนวของเวสป้าเนี่ยต้องบอกว่ามันมาตั้งแต่สมัยยุคพ่อเลย
ใช่ ใช่ครับ อืมใช่ครับ
ใช่ไหม 30-40 ปี50 ปี
ครับ
จนกระทั่งตอนนี้ก็คือรถเราหมดเลย
รถใช่ครับแล้ว
แต่
มันจะเหลือรถรุ่นพ่ออยู่ที่บ้านย่าอีกคันหนึง <laughs>
อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยมันดูแล้วมันไม่ได้เป็นเวสป้าธรรมดาเพราะว่ามันมีคำว่าวิจิตรการศิลป์มาใส่ในรถเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่ะอย่างตอนนี้ที่เราเห็นคันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้เรียกว่าเป็นอะไร PX ป่ะ
PX ครับ PX
PX 125
150
ออก 150แล้วทำไมมันถึงมีงานจะเรียกงานอะไรเนี่ย
ครับ กนกครับ
ลายกนก
ลงรักปิดทองครับ
ปิดทองเหรอ
ใช่ครับก็จะเป็นเทคนิค
อ๋อ
ลงรักปิดทองแบบโบราณเลยอะ
คำว่าปิดทองเนี่ยเหมือนกับว่าเราไปงานวัดแล้วไปเจอวัดที่แบบว่าแปะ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 อย่างนั้น
ใช่ครับเทคนิคเดียวกันเลยครับใช่ครับ
แบบเดียวกันเลยแต่เราเอามาใส่กับเวสป้า
เวสป้าเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ
โอ้โห
ผมรู้สึกว่าว่างอยู่
อืมอืม
ก็เลยอยากจะลองทำอะไรที่แบบ ที่มันยังไม่มีใครทำเลยครับ
อ่า
อ่า ก็เลยจับคันนี้มาทำคันแรกเลย
แสดงว่าคันนี้คือรถครู
ใช่
โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
<laughs> แล้วผมก็ทิ้งไปเลยครับ
ทิ้งไปเลยเพราะว่าดูสภาพคือรู้แล้วว่าทิ้งแน่นอนนะ
ทิ้งไปเลย
ซึ่งถามนิดนึงครับเบสครับงานแบบนี้เนี่ยมันยากตรงไหน
<laughs> ครับ ยากตรงที่มันรายละเอียดครับพี่
อ่า อย่างเช่นสมมุตินะอย่างเช่นลายอันเนี้ยอย่างเงี้ย
ครับ ตรงนี้ใช่ครับ
อันเนี้ยคือต้องเอามาแปะหรือเอามาวาดหรือยังไง
ใช่ครับต้องลงรักก่อนครับแล้วก็
ลงรัก
เขียนหรดาน
มันยังไงคือลงรักคือทองทองนี่ใช่ไหมแปะลงไป
ลง ใช่ครับลง ไม่ครับลงรักก็คือทำพื้นให้เป็นสีดำก่อน
อ๋อสีดำคือเป็น background
ก็คือรัก รักจะเป็นสีดำครับแล้วก็เขียนหรดานลงไป
โอเค อ่า
แล้วก็แปะทอง
แปะทอง
แล้วก็ใช้น้ำครับลูบ
อ๋อหมายความว่าไอเนี้ยเป็นงานทองที่เราค่อยๆแปะทีละอันทีละอันเหรอ
ใช่ครับ
ลายเส้นนี่ก็คือกรีดทีละเส้นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ความยากตรงนี้แหละ
โอ้เข้าใจเลย
<laughs> ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่เห็นแบบว่าชิ้นงานลงรักใหญ่ๆอันนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเขาแปะไปเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเล็กๆแบบนี้
ครับ ใช่ครับ ยากมาก
ใช้เวลา
ใช้เวลาครับเยอะ
งั้นถาม
ครับ
คันเนี้ย
คันนี้
เวทใช้เวลาในการปั้นอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยกี่เดือน
หลายเดือนครับเพราะว่าเราต้องทำงานไปด้วยแล้วก็
อืม
ทำรถไปด้วย
คือสักของเราไปด้วยแล้วกลับมาบ้านว่างๆก็นั่งทำไปด้วยอ๋อก็หลายเดือนอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ หลายเดือนครับ
ฉะนั้นนี่คือรถครู
รถครูครับ
โอเครถครูยังไม่พอมีนี่มีหมวกครูอีก
อ๋อ
อ่า
แต่ไม่นานมากเหมือนกันครับ
โอ้นี่คือน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลย
ก็มีรอยประสบการณ์อยู่ครับตรงนี้
<laughs> อันนี้รอยเมา
<laughs>
<laughs> ประมาณนี้
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นงานลงรักเหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกัน
ถ้าเปรียบเทียบแบบสมัยใหม่อย่างเงี้ยการลงรักเนี่ยคือการแบบแปะสติกเกอร์ป่ะ
ไม่
อารมณ์เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนเหรออืม
ไม่เหมือนครับเพราะ ว่าสติกเกอร์ก็คือ มันจะมีความรู้สึกหนาๆอยู่
ใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็แต่ตรงเนี้ยมันจะบาง บางเข้ากับพื้นผิว
อ๋อ คำว่าบางนี่ก็คือเหมือนกับไอ้ทองที่ว่าเป็นทองคำเปลวใช่ไหมที่เราเอาไปแปะรูปพระ
ทองบางมากครับ ใช่ครับบางมาก ใช่ครับบางมากใช่ครับ
บางอย่างนั้นเลย อุ้ยอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราตัดพลาดนิดเดียวมันก็ไปเลย
ไปเลย ใช่ครับ
แม่งงานละเอียดจริงว่ะเฮ้ยแจ๋วแจ๋วชอบชอบ แต่อันนี้คือเขาเรียกว่าต้นฉบับ
ต้นฉบับ
original ฉะนั้น ยังไม่ได้ถือว่าเป็นงานที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
น่าจะ10 ปีแล้วครับคันนี้
10 ปีผ่านไป
<laughs>
อ่ะผ่านไปนะครับกับคันแรกของตำนานของเราในการทำ10 ปี
10 ปีครับสิบปีได้
10 ปีผ่านไป เดี๋ยวเวทบอกว่ายังมีต่ออีกนะครับ
มีต่อครับมีภาคต่อ
คันนี้
<laughs> คันนี้ครับ
เป็น PX เหมือนเดิม
ใช่ครับยังเป็น PX
แต่ว่าคันนู้นเป็นทองคันนี้เป็นเงินเหรอ
เงินใช้ตัวนี้ก็จะใช้เงินเปลวครับ
อ๋อเป็นเงินเปลว
ใช่ครับ ทองเปลวเงินเปลวมีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
เงินมีทองครับพี่
คือดูแล้วเหมือนกับว่าเราชอบเราอยากจะเอาผลงานของเรามาสอดแทรกอยู่ในนี้ด้วยถูกไหม
<laughs> ใช่ครับ
แล้วตอนที่ทำคันนี้เนี่ยคอนเซปต์มันคือยังไงบ้าง
คอนเซปต์ก็คือไม่เอาทอง
ไม่เอาทอง
ไม่เอาทองแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยไม่เอาทอง ทำยังไงดีใช่
จะเอาอะไร
แล้วมีรุ่นน้องคนหนึ่งบอกว่าใช้เงินได้ ใช่ครับใช้เงินได้ก็เลยเป็นคันนี้เลย
ก็เลยกลายเป็นเงินไปเลยแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ <laughs> มีเงินมีทองครับ
ก็สวยดีนะคือองค์ประกอบก็เริ่มจะเห็นได้ว่ามีการใส่นู่นใส่นี่ไปเรียกว่าทั้งคันแล้วทีนี้ใช่ไหม
ทั้งคันครับเริ่มมาแล้วครับทั้งคัน
เริ่มมาท้ายๆหน่อยแล้วนะฮะสังเกตดูนะฮะ
<laughs>
แต่ก็ยังถือว่าเป็นงานที่ยังไม่สุดของเรา
ยังครับพี่
ให้ดูนะครับนี่ขนาดยังไม่สุดนะครับ คันต่อไปที่ต้องบอกว่านี่เลยเด็ดมากนะครับเริ่มเห็นว่ามีความแจ๋วมากขึ้นก็คือคันนี้
คันนี้ครับคันนี้
คันนี้ไม่ใช่เป็น PX แล้ว
ครับ
คันนี้คือ
คันนี้คือ64ครับ
เป็น64
ใช่ครับ
เวสป้า64 ที่เขาเล่นๆกันนะเนาะ
64 ใช่ครับคันนี้มันจะ ตรงนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมครับพี่
เดี๋ยวเริ่มต้นก่อนก็คือ
ใช่
ชุดงานที่เป็นงานลงรักปิดทองเนี่ยยังคงมีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
แต่สังเกตได้ว่าเพิ่มเติมคือความคมของลายเส้นนะครับ
ใช่ครับ
สวยมากนะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าลายเส้นของเขาเนี่ยแบบว่าคมกริบเลย
จะไม่เป็นลายสัตว์แล้วครับก็จะทำเป็นตัวพระกับยักษ์คู่กันครับ
ใช่ อันนี้คือพระรามปะหรือพระ
เป็นตัวพระครับยังไม่มีชื่อ
ยังไม่มีชื่อโอเค
ยังไม่มีชื่อ
อันนี้ก็เป็นยักษ์
ตัวนี้ ก็เป็นยักษ์ครับยังไม่มีชื่อเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ครับ
แล้วก็ที่เมื่อกี้นี้เราพูดอยู่เมื่อกี้นี้คืออันนี้
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นงานลงรักปิดทองละ
แล้วเปลี่ยน
แต่ว่าเป็นงานอะไรเนี่ย
งานแกะครับ
งานแกะ
แกะลายแกะสลักคือแกะมันออกไปครับ
หมายถึงว่านี่คือกะโหลกเดิมมัน
แกะ ใช่ครับแล้วก็
แล้วเวทก็ตัดตัดตัดแกะแกะปึ๊บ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 ออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
แกะ ครับ ใช่ครับแกะโลหะ
โอ
ครับ
้
ซึ่งจะยากกว่าการตอกดุลหรือแกะไม้
ยากกว่าดิเพราะว่ามันคืองานที่ต้องแกะสลักของแข็ง
ยากครับ ครับแข็งมาก
แข็งมาก
แข็งมาก
แล้วก็ต้องค่อยแบบทีละป๊อกป๊อกป๊อกถูกป่ะ
ใช่ครับทีละเส้น
อันนี้คือใช้เครื่องป่ะ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ด้วยเหรอ
ไม่ใช้ครับ
ใช้มือเหรอ
ใช้มือครับพี่
โอ้แม่เจ้า
แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่าง adapt คือมันไม่มีขายครับ
อ่า อ่ะก็แน่นอนใครจะไปทำแบบนี้ล่ะเฮ้ยแต่ว่าจริงๆที่เคยเห็นเนี่ยคือพวกบาทพระ
ใช่ <laughs> ลองผิดลองถูก อืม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 
รุ่นโบราณโบราณอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ที่ทำแบบว่าตอกป๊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 อกอย่างนี้ก็เคยเห็นอยู่
อ๋อ อ่ะตรงนั้นจะเป็นตอกดุลครับพี่ก็คือตอกดุลตอกโลหะแผ่นบาง
เป็นตอกดุล
ครับให้มันขึ้นรูปแต่ตรงนี้เราจะแกะออก
อืม คล้ายๆกับงานแกะขูดขูดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โห
แกะให้มัน ออกไปเลย
โหด กะโหลกนี้ใช้เวลานานแค่ไหน
ใช้เวลา ประมาณเดือนหนึ่งครับ
หนึ่งเดือนกับงานกะโหลกอันนี้
ใช่ ใช่ครับ
โอ้แม่เจ้า
ชิ้นเดียว <laughs> ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวแต่นี่ถือว่าเป็นชิ้นแรก
ครับ อ่าใช่ครับพี่ก็คือลองผิดลองถูกกับรถตัวเองของตัวเองก่อนเลย
ๆอืม แล้วอย่างนั้นเวทมีแบบว่างานที่แบบว่าทำแบบว่าโชว์หรือว่าทำมาเพื่อจำหน่ายอะไรอย่างนี้มีไหม
มีครับมีครับมีลูกค้าส่งมาครับเพราะว่าผมเริ่มโพสต์เริ่มอะไร
มีเหรอ โอเค อ่า
ในที่ต่างๆแล้วก็จะมีลูกค้าต่างจังหวัดส่งมาครับ
โอเค ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับตรงนี้เลยครับพี่
อ่ะมาอยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่ด้านหลังมาเดินมาดูหน่อยมา
ครับ
วันนี้ก็เฟี้ยวเฮ้ยแล้วทำไมจักรยานเยอะจังวะคุยทรง cruiser
คือเมื่อก่อน เมื่อก่อนผมชอบ BMX
อ๋อ
ครับก็คือเก็บไว้เยอะมาก
เป็นเด็ก extreme
20 30กว่าคันครับตอนนี้เหลือแค่นี้
คือเก็บตอนนี้คือเหลือแค่ cruiser
ใช่ <laughs> ไป
แต่ว่า BMX ที่พูดถึงนี่คือ
ไป
ไปหมดแล้ว
หมดแล้วไปหมดแล้วเศรษฐกิจด้วยครับเพราะว่ายุคนั้นก็เป็นโควิด
อ๋อ อ่า
แล้วร้านสักเขาห้ามเปิด
อ่า
ครับ 2 ปี3 ปี
เราเรียกว่าเราขายของเก่าก็ว่าได้ <laughs> ขายหมดเลย
<laughs> ขายของกินก็ไม่
เอ้ยแต่มันยังขายได้ BMX แม่งราคาแม่งไม่เคยตก
ได้อยู่ครับได้อยู่
ใช่ไหม เออสวยดีเก็บไว้เก็บไว้อ่ะมาดูเรื่องของงานกันดีกว่า
ครับ
อันนี้คืองานที่เมื่อกี้นี้เราบอก
ครับพี่
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยว่ะเดี๋ยวจะหยิบงานไหนโชว์ดีวะเนี่ย
ก็จะเป็นงานแกะมือทั้งหมดเลยครับ
งานแกะมือหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวดูฝาครอบหน่อยแล้วกันอันไหนดีเอานี่ดีกว่าอันนี้เมื่อกี้นี่คือถอดมาจากงานหัวอนุเลย
อ๋อใช่ครับ
ถูกป่ะงานกะโหลกอย่างนี้ นี่ เริ่มต้นคือมันก็จะเป็นงานเรียบๆแบบนี้
เขียนใช่ครับ
แบบนี้เรียบๆแบบนี้
แล้วก็ต้องเขียนลายขึ้นมาก่อนว่าเราจะทำอะไรยังไงตรงไหน ครับ
อ๋อนี่คืองานที่เราเขียนลายวาดลาย
ใช่ครับ
อย่างนี้
แล้วก็ตรงนั้นก็คือแกะ
พอทำอย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็จะมาแกะให้เป็นงานแบบนี้
ปึ๊บ ใช่ครับพี่
โอ้โห ไม่ใช่ง่ายนะ
ใช้ ใช้เวลา
โอ้โหยากยากยากอยู่อันนี้
ครับ นานอยู่ครับ
อันนี้คือเป็นหัวกะโหลก
ครับ
งานเทอร์โบบ้าง
เทอร์โบยักษ์
โอ้โหเฟี้ยวมากงานนี้
มียักษ์ด้วย
โอ้มียักษ์ด้วย
ยักษ์ครับ
ดูโชว์ยักษ์ก่อน
เทอร์โบยักษ์เลย
โชว์ยักษ์ก่อน แล้วก็ออกมาเป็นนี่งาน
ครับ
ฉลุแกะสลักทั้งหมด เฟี้ยวอ่ะ
ตัวนี้
คือไม่ได้ทำแต่มอเตอร์ไซค์งานพวกงานแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ทำได้
ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าส่งมาเลย
อ๋อ โอเค
<chuckles>
งั้นถามเป็นไอเดียหน่อยครับเวครับอย่างงานอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าจะทำเนี่ยอย่างเทอร์โบเงี้ย
ครับ ครับ
ประมาณกี่ตังค์
ประมาณกี่ตังค์ตัวนี้ประมาณ10,000ครับ
10,000 บาทใช้เวลานานไหม
ครับใช่ ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
1 เดือน
หนึ่งเดือนเพราะว่ามันช้าครับเราต้องแกะออกทีละเส้นทีละเส้นจริงๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้โชว์เลยดีกว่าทำได้อยู่แล้วแต่เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูงานก่อนนะ
อ๋อได้ครับ ได้ครับพี่
อย่างอันนี้ อย่างนี้ก็คือพวกงานแฮนด์
ครับ
โอ้ถ้าเกิดว่าแบบพวกแนวแบบว่าฮาร์เลย์ที่แบบว่า custom เนี่ย
custom นะครับ
คือแม่งงานแบบแจ๋วมากอย่างเงี้ยอย่างนี้นี่คือวาดลายแล้วก็นั่งค่อยๆตอกไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นเหล็กมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราแกะออกแล้วมันจะสนิม
เป็นสนิมก็จะเป็นแรดลุกไปอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่านี่คืองานเหล็ก
ใช่ครับไม่งั้นเราต้องไปเอาไปชุบ
โอเค ไปชุบอีกทีนึงอ่าฮะโหนี่ก็สวย
ชุบใหม่ ครับ
อันนี้คือฝาครอบไฟใช่ไหม
ฝา ไฟท้ายเวสป้าครับ
ไฟท้ายเวสป้าอ๋อก็เป็นงานแกะเหมือนกันหมด
เหมือนเดิมครับ
คือต้นฉบับเขาเป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียมครับพี่
แล้วก็เวทก็มานั่งขูดขูดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับตัวนี้มันจะดีอย่างก็คือไม่สนิม
ไม่สนิม
ไม่สนิม
ชิ้นนี้ประมาณกี่ตังค์
ชิ้นนี้ประมาณ2,000ครับค่าแกะครับ
2,000 ค่าแกะอ่ะให้ดูอันนี้ประมาณ 2,000 ใครที่แบบว่าอยากจะได้งานที่แบบไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนแน่นอนครับ
งานที่ ตามใจตัวเองเลยถูกไหม
<chuckles> ใช่ครับลูกค้าส่วนใหญ่จะตามใจเรา
เอาตามใจเรา
ใช่ครับก็คือแบบว่าให้มันเข้ากับสรีระของอะไหล่แต่ละชิ้นเพราะมันจะไม่เหมือนกัน
งั้นพี่ถามหน่อยสมมุติว่าเห็นงานเป็นงานความถนัดของกับงานฉลุงานไทย
ครับ ครับ
ถ้าพี่อยากได้แบบว่างานแบบศิลปะแบบ abstract อะไรอย่างเงี้ย ขูดๆแบบ abstract อะไรเงี้ย
ได้
ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ abstract ยิ่งง่าย <chuckles> ยิ่งง่าย
<laughs> เพราะมันมั่วได้
ใช่ครับ
<laughs> โอเคเข้าใจแล้ว
ง่ายเลยครับ
เอางี้เดี๋ยวพูดไปจะไม่มีใครเชื่อว่าเราทำเองแล้วเราไม่ได้ใช้เรื่องของเครื่องมือ
อืม ใช่ครับ
เราทำยังไง
ก็คือ อ่ะไปดูกันเลยครับ <chuckles>
อ่ะได้อ่ะไปดูกัน อ่ะมา เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดๆนะครับอ่ะตากล้องเรามานี่เลยตากล้อง
สำหรับ สำหรับสิ่วก็จะเป็นสิ่ว เมื่อก่อนผมใช้ ตะปูคอนกรีตครับ
เดี๋ยวนะเราให้ดูก่อนว่านี่คือเขาเรียกว่าปากเทอร์โบใช่ไหมปากหน้านะครับท่อไอเดียเทอร์โบเราขึ้นแบบเป็น
ครับ ใช่ครับ
jig เอาไว้สำหรับล็อกก่อน
ใช่ครับต้องล็อกก่อน
อันนี้คือล็อกแล้วเพื่อไม่ให้มันกระดิกกริกได้แล้วก็นี่คือเครื่องมือหากิน
ไม่ให้มันใช่ไม่ให้มันขยับ เครื่องมือ <laughs> ง่ายๆเลยครับพี่ใช่ครับบ้านๆ
แค่นี้เองเหรอ แล้วก็วาด
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่ว
แล้วก็นี่คือสิ่วอ่ะขออนุญาตนะครับ
ใช่ใช่ครับง่ายๆเลยครับ
แค่นี้
ใช่ครับ
โอ้โห
ส่วนค้อนก็จะเป็นขาจักรยาน
ขาจักรยานด้วย
เหล็กหนัก
หนัก
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่ใช้ค้อนปกติอ่ะ
เพราะว่า มันยาวไงพี่มันจะมีส่วนยาว
อ๋อคือตามความถนัดของเราหรือเปล่า
ใช่มัน น่าจะใช่ด้วยครับผม ก็คือมันยาวปั๊บมันเข้าลำบาก
ยาวเข้าลำบาก
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเป็นค้อน
ครับ ใช่มันเข้าลำบาก
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้คือมัน
คือมันถนัดมือกว่าครับ
อ๋อมุมได้และมันหนัก
ใช่ครับหนักด้วยครับหนักหนักหนักทั้งดุ้นั้
ท งหมดเลยจะเอามุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้แล้วก็
ใช่ ครับ ได้ครับ
หลบได้
หลบได้
อ่ะนี่แค่นี้เองเครื่องมือหากิน
ใช่ครับ
มูลค่าไม่กี่ตังค์อ่ะ
<chuckles>
ขออนุญาตโชว์เลยแล้วกัน
โอโอเคครับ
อ่ะดูนะครับ
ไปลุยเลยครับ
ครับเรามีงานแค่ตรงนี้อยู่อ่ะ
ปึ๊บ ใช่ ครับนี่ก็ต้อง เมื่อกี้ ร่างไว้แล้วครับแล้ว
อ่า
ก็แกะ ก็คือตอก เนี่ยมันจะช้ามาก
เขาไม่เป็นไร
ใช่มันจะช้ามาก
คือกำลังจะบอกเพื่อนๆว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นงาน custom ของแท้
<chuckles> แล้วก็ต้องค่อยๆแกะออกนะครับทีละเส้น
โอ้
เวลาลูกค้าส่งงานมาเราก็จะบอกว่ามันช้านะเพราะว่า
ก็เนี่ยตามที่เห็นในคลิปเลย
ผมใช่ครับผมไม่มีเครื่องมือที่มันทันสมัยกว่านี้ ผมจะใช้ งานมือล้วนๆเลยครับ
มันคือเสน่ห์เลยล่ะ มันคือเสน่ห์ของแท้แน่นอน
<chuckles> โอ้ขอบคุณมากครับพี่เพราะว่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เครื่องมือแบบเครื่องเลเซอร์แน่นอนมันอาจจะดูคมมันอาจจะดูกริป
คม ไว
ไว
ครับ
แต่มันจะไม่มีความคลาสสิกแบบนี้
ไม่มีเสน่ห์ <chuckles>
ใช่ไหม เออเฟี้ยว
แล้วก็ตอน เวลาขี่ออกไป ฝรั่งชอบมากเลย
อ่ะแน่นอนเพราะว่า
<chuckles>
มันคือสิ่งที่บ้านเขาไม่มีอ่ะ
อืมเมื่อก่อนก็ผมก็เคยดูงานของพี่มอริส เขาทำอยู่แล้วก็เราก็แอบติดตามเขา
อืม ทำงานอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เราก็แอบติดตามเขาแล้วก็
อ่าฮะ
จนตอนนี้พี่มอริส
เขาเลิกทำไปแล้วมั้ง
เลิกทำไปแล้วครับแต่ก็ส่งงานมาให้ผมทำ
อืม อ๋อโอเคก็เป็นงานลักษณะเดียวกันแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะ ซึ่งอย่างที่บอกคือเนี่ยก็ตอบแบบนี้แหละเป็นแบบอย่างที่เห็นนี่แหละใช้เวลาก็คือแล้วแต่เราว่างด้วยแต่ว่าเฉลี่ยก็คือประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งครับเพราะว่าเราก็มีงานหลักอยู่
อืม โอเค
ตรงนี้ก็เป็นงานอดิเรกงานชอบครับ
โอเค ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบนะครับก็เนี่ยเราก็จะได้เห็นกันว่าเอ้ยคุณอยากจะทำอย่างเป็นตัว PX อย่างนี้
ได้
จะสลักเป็นชื่อคุณเองก็ได้หรือว่าจะทำเป็นลายอะไรก็ได้อย่างนี้นะครับ
ได้ครับ ใช่ ครับ
ซึ่งมันคืองานศิลป์งานฝีมือล้วนๆนะ
ครับลองผิดลองถูกมาก็ประมาณ10 ปี <chuckles> ลองผิดลองถูก
อ่ะตามนั้นตามนั้น
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณที่ชอบในเรื่องของความไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ไม่เหมือนแน่นอนครับ <chuckles> ชาวบ้าน
แล้ว เป็นงานที่เรียกว่าเป็นงานศิลปะแท้ๆเลยอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จนกระทั่งมันเสร็จอ่ะ
โอ้โฮใช้เวลา
ก็สามารถที่จะติดต่อเราได้
ติดต่อได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดินไปข้างหน้านิดนึงแล้วกันไปเดินมาหน่อย
โอเคครับพี่
มา คือต้องบอกก่อนว่ามาที่นี่มาลำบากนะเพราะว่ามันคือสถานที่ส่วนตัวจริงๆ
ลำบาก <chuckles>
เรียกว่าเป็นป่าละเมาะก็ว่าได้ ถ้าสมมุติว่าคนอยากจะมาส่งงานมา
ครับ
หรือมาด้วยตัวเอง
มาด้วยตัวเองได้ก็ดีครับ
ติดต่อเรายังไงบ้าง
ก็ติดต่อได้ในเฟซบุ๊กครับเวทเลสกิจจาชัยชนะเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะติดต่อมาทางเฟซครับ
ทางเฟซเลย
ใช่ครับแล้วก็ต่างจังหวัดเขาก็ส่งชิ้นงานมาที่อยู่ของเรา
อืม
ครับ
งานสักก็ยังรับทำอยู่
รับทำอยู่ครับ
งานแบบว่างานไอ้ลงรักปิดทองก็ทำ
ได้ครับ
งานตอกอย่างนี้ก็ทำ
ได้ครับ
อ่าโอเค
เผื่อจะรวยครับพี่ <laughs> เผื่อจะรวย
โอ้ย มันมีฝีมือขอแค่ว่าคุณศรัทธาและคุณก็เชื่อว่าเขาทำได้ก็ลองคุยกันเองแล้วกันเพราะว่างานแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะหาง่ายๆในเมืองไทย
<chuckles> ครับ อืมครับ
ถูกไหม
ใช่ครับพี่
มันเป็นงานที่เรียกว่าเป็นต้องคนชอบจริงๆอ่ะ
อย่างยิ่งเป็นงานแกะมือผมก็ยังไม่เคยเห็นใครทำ
ถูกต้อง
ครับ
แล้วคิดง่ายๆนะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงค่าเฉลี่ยของการที่ว่าเขาคิดค่าบริการมาชิ้นหนึ่ง10,000 บาทแต่เขาต้องมานั่งเสียเวลา1 เดือน
1 เดือนครับ
กับการที่ว่าเขาวันหนึ่งเขาวิ่งไปร้านสักเขาทำวันละ3,000 4,000 3 วันเขาได้10,000ละคุ้มกว่าอีกเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันไม่สะใจอันนี้มันสะใจกว่า
<laughs> สะใจกว่าครับเก็บได้นานด้วยครับ
เออเอาตามนั้น นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเองมีเบอร์โทรไหม
มีครับ
อ่ะให้เบอร์เขาหน่อยไปจะได้คุยกันง่าย
0641179125 ครับเบสครับ
ๆตามนั้น ที่นี่คือเชียงใหม่อำเภอ
เชียงใหม่ หางดงครับพี่
หางดง
ครับ
มาไม่ถูกโทรหากันเองแล้วกัน
โทรหาได้ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณเป็นมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่โอ้โหมาไกลเลยครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม โอเคแล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่วันนี้นำมาฝากเพื่อนๆนะครับโอกาสหน้าเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมจอยเดอร์ครับวันนี้ผมกับเบสลาไปก่อนครับสวัสดีครับ